สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .5 ที่น่ารักทุกๆคนค่ะ กลับมาพบกับคุณครูโออีกเช่นเคย ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของคำกริยาค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนคุณครูขอแจ้งจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ ข้อ 1 ค่ะ อธิบายความหมายของคำกริยาได้ 2 ค่ะ จำแนกชนิดของคำกริยาได้ 3. มีมารยาทในการฟัง ดู และเขียนค่ะ คำกริยานะคะ คำกริยาก็คือคำที่แสดงอาการของนาม หรือว่าสรรพนามค่ะ เพื่อให้รู้ว่านามหรือสรรพนามนั้นทำหน้าที่อะไร หรือเป็นการแสดงการกระทำของประธานในประโยคนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น พี่สาวนอน น้องวิ่ง คำว่านอนเป็นคำกริยาที่แสดงอาการของพี่สาวค่ะ ว่ากำลังทำอะไรอยู่ คำว่าวิ่งก็แสดงอาการของน้องค่ะ คำกริยานะคะก็จะแบ่งออกเป็น 4 ชนิดด้วยกันค่ะ 1. สกรรมกริยาหรือว่าคำกริยาต้องการกรรมมารองรับนั่นเองค่ะ 2 ก็คืออกรรมกริยานะคะ เป็นคำกริยาที่ไม่ต้องการกรรมมารองรับนั่นเองค่ะ 3 ก็คือ วิกตัตถกริยานะคะ เป็นคำกริยาต้องเติมเต็มค่ะ แล้วก็ 4 กริยานุเคราะห์นะคะ เป็นคำกริยาช่วยนั่นเองค่ะ สกรรมกริยานะคะที่ต้องการกรรม มารองรับนั่นเอง ก็ยกตัวอย่างเช่น แม่ค้าขายผัก ที่เขียนรายงานวิชาภาษาไทย คำกริยานะคะก็คือคำว่าขายค่ะ ซึ่งกรรมมารองรับนั่นก็คือต้องมีคำข้างหลังค่ะ ต้องมีคำนาม อยู่ด้านหลังนั่นเองค่ะ ที่เขียนรายงานวิชาภาษาไทย คำว่าเขียนเป็นคำกริยาค่ะ ถ้าเราไม่มีกรรมมารองรับ เราจะไม่รู้ว่าพี่เขียนอะไร หรือว่าทำอะไร ฉะนั้นแล้วสกรรมกริยาเลยต้องมีกรรมมารองรับนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นประธาน บวกคำกริยา แล้วก็มีกรรมนั่นเองค่ะ ต่อไป อกรรมกริยาค่ะ อกรรมกริยาก็คือ กริยาที่ไม่ต้องการกรรมนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ฝนตกหนัก เธอร้องไห้ นี้เป็นต้นค่ะ เพราะเรารู้ความหมายโดยอัตโนมัติเลย ไม่ต้องให้กรรมมารองรับนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ วิกตัตถกริยาค่ะ ก็คือคำกริยาที่ต้องเติมเต็มนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น พี่สาวเหมือนแม่ ฉันเป็นพยาบาล คำกริยาที่ต้องเติมเต็มนะคะ ก็จะมีคำว่าเป็น คำว่าเหมือน เท่า คล้าย เป็นต้นค่ะ เอามาสำหรับเติมเต็ม ว่าพี่สาวนั้นเหมือนกับใคร เป็นใครนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ กริยานุเคราะห์ เป็นคำกริยาช่วยค่ะ ตัวอย่างเช่น จงทำดี คำว่าจงค่ะ จะเป็นกริยาช่วย เราควรใส่หน้ากากอนามัยทุกวัน คำว่าควรนั่นเองค่ะ ก็เป็นคำกริยาช่วย เพราะช่วยตรงไหนบ้างล่ะคะ เพราะนี่ค่ะ คำว่าทำ คำว่าทำก็เป็นคำกริยาอยู่แล้ว แต่เอาคำว่าจงมาเสริมช่วยกันนั่นเองค่ะ คำว่าใส่ก็เป็นคำกริยาอยู่แล้วค่ะ แต่เราเอาคำว่าควรนะคะ มาเติมเต็มหรือว่ามาช่วยนั่นเองค่ะ ก็ยกตัวอย่างเช่นคำที่ใช้นะคะ ควร ถูก อาจจะ ต้อง กำลัง จง แบบต้นค่ะ กิจกรรมหลังเรียนค่ะ ให้นักเรียนจำแนกชนิดของคำกริยาตามประโยคที่กำหนดให้ต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่1นะคะ ไก่ขัน แต่หมาเห่า อันนี้เป็นคำกริยาชนิดไหนให้นักเรียนคะ ฉันกินข้าว นายศรีเป็นพ่อค้าข้าว ฉันต้องไปกับคุณแม่วันพรุ่งนี้ นิชาหน้าคล้ายพ่อเขามาก 5 ข้อนะคะ ให้นักเรียนลองไปดูกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ